สวัสดีค่ะ วันนี้ต้นหอมก็จะพาไปสวนฟักทองนะคะ
สวนฟักทองฟักหอมจังหวัดสกลนครค่ะ พากันออกมาเบิงสวนบักอือสวนฟักหอม หมู่บ้านนี้เพิ่นสิเป็นหมู่บ้านเกษตร เพิ่นจะปลูกประจำค่ะเฮาก็มาเบิงของแล้วก็มาตกลงราคากับเพิ่น ก่อนที่เฮาจะซื้อของเขาเฮาต้องเบิ่งราคาซื้อราคาขายตลาดก่อน ตอนนี้กำลังเดินทาง สิฮอดแล้วค่ะ ก็เป็นทางเข้าสวนเลยค่ะ แดงไปเมื่อทางก็ได้ ตอนนี้ก็ถึงสวนฟักทองแล้วเด้อค่ะบัดนี้ เพิ่นกำลังปลูก ได้จักมื้อละหน้าเดี๋ยวนี้ ปลูกได้จักมื้อละจ้า
วันที่เท่าไหร่วันที่15ธันวาล่ะครับผม มันเตียงบ่ทันยังมันต้นมันหักมันลุ่มแห้งโพด
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ห้องอำไพ ห้องอำพันเนี่ยห้องอำไพซื้อบ่ได้ซื้อในบ่มีเลยเอา
นี่ค่ะ การปลูกเพิ่นก็สิปลูกผ้ายาง ปลูกแบบมาตรฐาน ที่ได้บ่ต้องเอาหญ้าระยะห่างของร่องก็สิประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชม
เฮ็ดบ่ทันยังมันล่ม
กำลังขึ้น บักอื้อนี่ก็อยู่ปลูกประมาณ3 เดือนก็ได้ ก็สิมีระบบน้ำ กำลังงาม ส่วนนี้บ่ทันออกง่าย เพิ่นก็ปลูกได้ บ่กี่มื้อละจ้ะ กำลังแตกยอดงาม นี่เป็นระยะห่างของร่องผู้ใดสนใจจะปลูก ก็จะได้เป็นระยะห่างของร่องประมาณนี้ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแปลงฟักทองนะคะ อันนี้คือวิธีการปลูก เพิ่นจะปูผ้ายาง เพิ่นจะเพาะก่อนค่อยมาลงหลุม ระยะห่างของร่อง เพิ่นก็จะวางสายน้ำหยดอยู่ใต้ผ้า ตอนนี้กำลังขึ้นน้ำแล้วค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการปลูกฟักทอง ซั่วสิได้ออกไปขายทอดตลาดนี่ก็ลำบาก ซั่วสิปลูกซั่วสิได้หมากมันเนาะ เนี่ยค่ะ จะวางท่อไปจั่งซี้ คันสิให้ได้ผลดีๆก็ต้องปูผ้ายางอะค่ะ นะวิธีขึ้นน้ำของเพิ่นสำหรับคนที่สนใจอยากปลูกค่ะ ปรึกษาได้นะคะร้านต้นหอมนาคีน้อยนะคะ อยู่ตลาดเมืองทอง ช่วงนี้บ่มีงานรำค่ะ มีหลายอาชีพเนาะ ว่าสิพาน้องต้นหอมปลูกเบิ่งจักแปลงอยู่ค่ะ มื้อนี้มาเบิ่งวิธีการปลูกของลูกสวนค่ะ ฟังทางนั้นก็แม่น